รอยเสน่หา บทที่ 37 ขอถอนหมั้น เปลือกตาที่ปิดสนิทมาตลอดทั้งคืนของอารยากระพริบ 2-3 ครั้ง ก่อนจะค่อยๆเปิดขึ้นในที่สุดอย่างแช่มช้า และทันทีที่ขยับกาย ความรู้สึกเจ็บปวดก็แล่นไปทั่วสรรพางกาย จนทำให้อารยาต้องนิ่วหน้า เมื่อสายตาปรับเข้ากับแสงแล้ว หญิงสาวก็พยายามมองกวาดไปทั่วทั้งห้อง เท่าที่ร่างกายจะเอื้ออำนวย ห้องทั้งห้องทาสีขาว ผ้าม่านสีฟ้าอ่อนดูสบายตา มีพยาบาลซึ่งสวมใส่ชุดฟอร์มสีขาวบริสุทธิ์ นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ข้างเตียงที่เธอนอนอยู่ เป็นยังไงบ้างคะ พยาบาลพิเศษที่อารยะจ้างให้มาเฝ้าและดูแลอารยาถามทันที ที่เห็นว่าหญิงสาวฟื้นคืนสติขึ้นมาแล้ว มึนๆหัวนะคะ อารยาบอกเสียงเบา เดี๋ยวดิฉันจะตามคุณหมอให้นะคะ พยาบาลสาวบอก พร้อมทั้งเอื้อมมือเข้าไปกดสัญญาณเพื่อเรียกแพทย์ให้เข้ามาดูอาการของคนไข้ เพราะว่าแพทย์สั่งเอาไว้ว่าถ้าคนไข้ฟื้นคืนสติขึ้นมาให้รีบแจ้งในทันที จะได้รีบมาดูอาการของคนไข้พิเศษคนนี้ ที่ได้รับคำสั่งจากท่านผู้อำนวยการซึ่งเป็นเจ้าของโรงพยาบาลแห่งนี้ให้ดูแลเป็นพิเศษ อารยาปิดเปลือกตาลงอีกครั้ง เพื่อข่มความรู้สึกมึนศีรษะ ผะอืดผะอมและอยากอาเจียนเอาไว้ เพราะว่าตอนนี้เธอคงลุกไปอาเจียนไม่ไหวแน่ แค่ขยับตัวก็เจ็บระบมไปทั้งร่างแล้ว คำพูดของกนกพรยังดังก้องอยู่ในหัวสมองของเธอ น้ำตารินไหลหยดลงบนหมอนจนเปียกชุ่ม เสียงประตูห้องเปิดเข้ามา อารยาจึงยกมือขึ้นเช็ดคราบน้ำตาอย่างลวกๆ พร้อมทั้งเปิดเปลือกตาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ เธอก็พบกับใบหน้าอันหล่อเหลาคมคายของอารยะ ที่เดินเข้ามาพร้อมกับนายแพทย์วัยชรา ริมฝีปากของหญิงสาวจึงเม้มแน่นจนเป็นเส้นตรง เมื่อได้พบกับคนที่เป็นสาเหตุทำให้เธอต้องมานอนซมอยู่ที่นี่ พอกันที เธอไม่อยากจะได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงหน้าด้าน หรือถูกตาหน้าว่าเป็นเมียน้อยของใคร ในเมื่อเขามีภรรยาอยู่แล้ว ก็ควรจะเลิกกับเธอไปเสีย นี่ยังดีนะ ที่เธอรู้เสียก่อนที่จะแต่งงานกับเขา เรื่องยุ่งยากมันจะได้ไม่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเธอจะรักเขามาก แต่เธอก็ไม่อยากที่จะยื้อแย่งเขามาจากใคร เธอก็มีศักดิ์ศรีมากพอที่จะไม่กระทำเช่นนั้น และเธอก็ไม่เคยคิดที่จะทำเช่นนั้นด้วย เธอไม่น่าจะใจอ่อนกับเขาเลย รู้ทั้งรู้ว่าเขาแสนที่จะเจ้าชู้ ควงผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า แต่เธอก็คิดว่าเขาคงจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่เปล่าเลย เขาก็ยังเป็นเขา รู้สึกเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ นายแพทย์เอ่ยถามคนไข้ ปวดศีรษะนะคะ แล้วก็รู้สึกผะอืดผะอมอยากอาเจียน อารยาตอบเสียงเบา โดยไม่สนใจที่จะมองใบหน้าของอารยาเลยสักนิด เดี๋ยวก็หายครับ เป็นเพราะฤทธิ์ยาสลบนะครับ นายแพทย์บอก อาการไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วล่ะครับคุณอารยะ แผลที่หน้าผากก็ไม่ลึกมากนัก ไม่เป็นแผลเป็นแน่นอน รอยฟกช้ำตามร่างกายก็คงจะต้องใช้เวลาสักหน่อย นายแพทย์หันไปบอกแก่เจ้าของไข้หนุ่มที่ยืนอยู่ตรงข้าม เพราะทันทีที่เดินเข้ามา อารยะก็เดินเข้ามาหยุดยืนอีกฟากหนึ่งของเตียง ใช้มือปัดปลอยผมที่ตกลงมาปลกที่หน้าผากให้หญิงสาวอย่างอ่อนโยน มืออีกข้างหนึ่งเกาะกุมมือของอารยาเอาไว้แน่น เพื่อถ่ายทอดกำลังใจไปให้ ขอบคุณมากนะครับ อารยาพูดเสียงเบา เขารู้สึกสงสารอารยาจับใจ เธอต้องมาเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็เพราะเขา ไม่น่าเลย นี่ถ้าเขาพาเธอไปเชียงรายด้วย เหตุการณ์นี้มันก็คงจะไม่เกิดขึ้น ผมขอตัวไปตรวจคนไข้คนอื่นก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรก็เรียกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ นายแพทย์บอกแก่ชายหนุ่ม ครับ อารยะรับคำ เมื่อนายแพทย์กลับออกจากห้องไปแล้ว อารยาก็ปิดเปลือกตาของเธอลงอีกครั้ง เพราะว่าเธอยังไม่อยากที่จะเห็นหน้าชายหนุ่มในตอนนี้ เนื่องจากเธอยังทำใจไม่ได้ อารยาก้มใบหน้าลงไปหอมแก้มป่องๆของหญิงสาวอย่างแผ่วเบา เพราะกลัวว่าเธอจะเจ็บ รอยนิ้วมือของกนกพรปรากฏเด่นชัดอยู่บนใบหน้าของอารยา หิวไหมครับ อารยาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน และยังแฝงไปด้วยความห่วงใย อารยายังคงนอนหลับตานิ่ง ไม่สนใจที่จะตอบคำถามของชายหนุ่ม พยายามเตือนตัวเองไม่ให้อ่อนไหวไปกับเขาอีก อยากจะทานอะไรหรือเปล่าครับ อารยะเอ่ยถามคนตัวเล็กอีกครั้ง แต่อารยาก็ยังคงนอนหลับตานิ่ง จนพยาบาลพิเศษที่ชายหนุ่มจ้างมาต้องเข้ามาพูดกับผู้เป็นเจ้าของไข้เสียเอง คนไข้คงจะเพลียนะคะ ปล่อยให้นอนพักผ่อนเถอะค่ะ ให้น้ำเกลืออย่างนี้ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ อีกสัก 2-3 ชั่วโมง ถ้าเธอตื่นมาคงจะรู้สึกดีขึ้น และคงจะทานอาหารได้ พยาบาลแจ้งแก่ผู้เป็นเจ้าของไข้ เพราะท่าทางที่เป็นห่วงเป็นใยที่ชายหนุ่มแสดงออกมาทำให้เธอนึกสงสาร ครับ อารยะรับคำ มือของเขายังคงเกาะกุมอยู่ที่มือของหญิงสาวเอาไว้แน่น สายตาทอดมองหญิงสาวอย่างอ่อนโยนระคนรักใคร่ พี่ชาติ พี่จัดการนางเลขานั่นยังไงหรือ สมภพถามสุชาติ ในขณะที่ทั้งสามนั่งกันอยู่บริเวณห้องรับรองแขกของห้องพักฟื้นพิเศษที่อารยานอนรักษาตัวอยู่ ก็ทำตามแผนที่มันวางเอาไว้นั่นแหละ แต่เปลี่ยนตัวนิดหน่อยก็เท่านั้นเอง สุชาติตอบเสียงเรียบ ดวงตาวาวโรจน์เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ถ้าเขารอบคอบกว่านี้ นายหญิงก็คงจะไม่ต้องมาเจ็บเนื้อเจ็บตัวเช่นนี้ เขาผิดเองที่ดูกนกพรผิดไปหน่อย เขาไม่คิดว่ากนกพรจะร้ายกาจได้ถึงเพียงนี้ เมื่อวานอะผมละเสียวเสียว ผมไม่เคยเห็นคุณยะโมโหขนาดนี้มาก่อนเลย อำนาจบอกพลางนึกถึงสภาพของเจ้านายเมื่อวาน เป็นใคร ใครก็โมโหวะ คู่มั่นตัวเองโดนทำร้ายปางตายขนาดนั้น สุชาติบอก นึกๆแล้วก็น่ากลัวนะพี่ ผู้หญิงนิยามร้ายก็ร้ายน่าดูเชียว สมภพบอก เพื่อความรักน่ะทำให้คนเราทำได้ทุกอย่างแหละ ไม่เชื่อนายก็ลองมีความรักดูสิ สุชาติบอก จริงพี่ ดูอย่างเจ้านายเราสิ เมื่อก่อนแสนที่จะเจ้าชู้ ควงคนโน้นทีคนนี้ที พอมาเจอคุณอุ้มนะ หยุดหมดทุกอย่างเลย อำนาจเห็นด้วย นี่แหละคืออานุภาพแห่งความรักล่ะ สุชาติบอก 3 วันแล้วที่อารยานอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และไม่ยอมที่จะมองหน้าหรือพูดจากับอารยะเลยสักคำ แต่กลับไปพูดกับบรรดาคนสนิททั้งสามของเขาแทน และมันก็ทำให้ความอดทนของอารยะค่อยๆหมดลง เธอทำเหมือนกับว่าเขาเป็นอากาศธาตุที่โปร่งใสจนเธอมองไม่เห็น ไม่ว่าเขาจะพยายามซักถาม หรือพูดคุยกับเธอเช่นไร เธอก็ยังคงเมินเฉยใส่เขา ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับมา ทั้งๆที่เขาเฝ้าเพียรเอาอกเอาใจเธอทุกอย่าง อาการของเธอดีขึ้นมากแล้ว และวันนี้เธอก็สามารถที่จะลุกขึ้นเดินเองได้โดยไม่ต้องมีใครคอยประคอง รอยฟกช้ำตามเนื้อตามตัวก็ค่อยๆจางลง แต่แพทย์ยังคงให้น้ำเกลือเธออยู่ เพราะว่าร่างกายของเธอนั้นอ่อนเพลียมาก อารยะไม่ยอมเข้าออฟฟิศเลย เขาสั่งให้ลูกน้องคนสนิทไปนำเอกสารมาให้เขาเซ็นที่นี่ เขาเปลี่ยนห้องพักฟื้นสำหรับคนป่วย เป็นห้องทำงานส่วนตัวของเขา ทานส้มโอหน่อยนะครับ อารยะบอก พร้อมทั้งเดินถือจานใบเล็กที่มีส้มโอเนื้อสีชมพูอ่อนเดินเข้ามาที่เตียงคนไข้ เพราะรู้ว่าอารยาชอบ ทำเอาอารยารู้สึกน้ำลายสอขึ้นมาทันที เพราะส้มโอเป็นผลไม้สุดโปรดของเธอ แต่ด้วยทิฐิที่มีอยู่ในใจ ทำให้หญิงสาวเลือกที่จะหันหน้าหนี ทำทีเป็นไม่สนใจ และไม่อยากที่จะรับประทาน ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือนิยายของเธอต่อไป เสมือนกับว่าไม่ได้ยินสิ่งที่ชายหนุ่มพูด อารยะถอนหายใจเบาๆ เพราะตั้งแต่เกิดมา เขายังไม่เคยงอนง้อใครเลยสักที มีแต่คนคอยมาตามเอาอกเอาใจเขาตลอดเวลา มีแต่เธอนี่แหละที่เขายอมอ่อนข้อให้ขนาดนี้ เขาเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมพูดกับเขา ทั้งๆที่เขาพยายามถามหาเหตุผลหลายต่อหลายครั้ง แต่เธอก็ไม่ยอมปริปาก เอาแต่นั่งนิ่ง แล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเธอเป็นอะไร นี่ถ้าเธอไม่ป่วยนะ เขาคงจะเค้นเอาความจริงจากเธอให้ได้ จะไม่ยอมให้เธอทำเฉยชากับเขาเช่นนี้หรอก นะครับ มาครับพี่ป้อนให้ อารยะยังคงตื้อต่อ พร้อมทั้งหยิบส้มโอขึ้นมาจ่อที่ริมฝีปากของหญิงสาวอย่างเอาใจ อารยาใช้มือปัดมือของชายหนุ่มออก พร้อมทั้งปิดหนังสือลง หลังจากที่ใช้ที่คั่นหนังสือคั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อารยาเงยหน้าขึ้นมองสบตาชายหนุ่มด้วยสายตาว่างเปล่า ทำเอาอารยะรู้สึกแปลกๆยังไงพิกล เพราะไม่เคยเห็นสายตาเช่นนี้ของอารยาเลย เราถอนหมั้นกันเถอะค่ะ อารยา พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เธอนอนคิดมาหลายวันแล้ว และวันนี้มันก็ถึงเวลาที่เธอจะบอกกับเขา เรื่องราวต่างๆมันจะได้จบลงเสียที เหมือนกับมีใครเอาเข็มสักล้านเล่มมาทิ่มแทงอยู่ที่หัวใจของชายหนุ่ม หัวใจที่เคยเฉยชาไร้ซึ่งความรู้สึก วันนี้มันกลับเจ็บปวด เพราะคำพูดเพียงไม่กี่คำของสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้าของเขาในขณะนี้ คนที่เขารักสุดใจ ไม่ อารยะปฏิเสธเสียงห้วน อารยาพยายามที่จะถอดแหวนหมั้นออกจากนิ้วนางข้างซ้ายของเธอ เพื่อคืนให้แก่ชายหนุ่ม แต่เธอ ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะแพทย์ให้น้ำเกลือที่บริเวณแขนข้างซ้าย ทำให้นิ้วและแขนของเธอบวมขึ้น อารยะเอื้อมมือเข้าไปจับแขนของหญิงสาวรวบเอาไว้ไม่ให้เธอถอดแหวนได้สำเร็จ ใบหน้าของเขาบึ้งตึง นี่เธอเป็นอะไรไป อยู่ดีๆก็มาขอถอนหมั้น ไม่มีทาง เธอเป็นเมียเขา เขาไม่ยอมหรอก พอกันที ยังไงเสียวันนี้เขากับเธอคงจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องเสียแล้ว เขาจะไม่ยอมให้เธอทำปั้นปึงใส่เขาเช่นนี้อีก พอกันที ความอดทนของเขามันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะ แล้วตอนนี้มันก็หมดลงแล้ว อารยาคิดในใจ บอกมาสิว่าเพราะอะไร เราไม่ใช่แค่คู่หมั้นกันนะอุ้ม เราเป็นผัวเมียกัน อุ้มเป็นอะไร ทำไมถึงไม่ยอมพูดกับพี่ บอกมาสิ บอกพี่มา ชายหนุ่มถามเสียงเข้มอย่างไม่พอใจ พร้อมทั้งใช้สายตาจ้องลึกเข้าไปในดวงตากลมโตของอารยาอย่างดุดัน เงียบ ไม่มีเสียงตอบกลับจากอารยา อารยาเม้มริมฝีปากจนเป็นเส้นตรง พยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ร้องไห้ออกมาให้เขาเห็น เข้มแข็งไว้สิอารยา เข้มแข็งเอาไว้ อย่าเชียวนะ อย่าร้องไห้ให้เขาเห็นเชียวนะอารยา อารยาร้องบอกกับตัวเองในใจ พี่ไม่มีวันยอมถอนหมั้นเด็ดขาด นอนพักรักษาตัวให้หายดีซะ อุ้มออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ เราสองคนจะแต่งงานกันทันที พี่จะไม่รออีกต่อไปแล้ว อารยะประกาศเจตจำนงของเขาออกไปอย่างชัดเจน ไม่ อารยายังคงปฏิเสธ อุ้มไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ อย่าลืมสิว่าอุ้มเป็นเมียพี่ เราสองคนไม่ใช่แค่คู่หมั้นกัน หรือว่าอุ้มลืมไปแล้วว่าเราเป็นอะไรกัน เดี๋ยวพี่จะทบทวนความจำให้ก็ได้นะ อารยะบอก ไม่ ออกไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ ออกไป อารยาไล่เสียงดังลั่นห้อง พอดีกับที่โทรศัพท์มือถือของชายหนุ่มดังขึ้น เขาจึงยอมเดินออกมาจากห้องพักฟื้นของหญิงสาวอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่ทว่างานก็คืองาน เพราะบุคคลที่โทรศัพท์มาหาเขา คือพ่อเลี้ยงฉัตรชัย ซึ่งเขากำลังต้องการที่จะซื้อที่ดินเพื่อทำโรงแรมและรีสอร์ทแห่งใหม่ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อจากท่านพอดี และที่ท่านโทรมาก็น่าที่จะเป็นข่าวดี อารยามองตามร่างของอารยะไปด้วยแววตาโศกเศร้า น้ำตารินไหลลงมาสองข้างแก้ม หัวใจเจ็บแปรบ ใช่ว่าเธอไม่รู้สึกเสียใจ ตรงกันข้าม เธอรู้สึกเสียใจมาก เพราะว่าเธอรักอารยะมาก รักมากจริงๆ แต่เขานั่นแหละที่ไม่ได้รักเธอเลย เธอคิดว่าเขาจะเลิกนิสัยเก่าๆหมดแล้ว เพราะตั้งแต่เขาคบกับเธอมานี้ เขาเองก็แทบไม่ได้ห่างจากเธอไปไหนเลย เธอจึงเชื่อสนิทใจว่าเขาไม่ได้ไปมีใครนอกจากเธอ แต่ที่ไหนได้ เขากับเลขาสาวของเขากลับมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมากกว่าความเป็นเลขานุการกับเจ้านาย โดยที่เธอไม่ได้รู้สึกระแคะระคายเลย ก่อนที่สมองน้อยๆของอารยาจะคิดและเดาอะไรไปได้มากกว่านั้น ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังแทรกขึ้น จึงทำให้เธอหลุดจากภวังค์ความคิดอันแสนเจ็บปวดของตัวเอง หญิงสาวเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องเล็กที่วางอยู่บนโต๊ะตัวเล็กที่ตั้งวางอยู่ข้างหัวเตียงขึ้นมากดรับสายทันที ว่าไงโต้ง อารยาเอ่ยถามมนตรีที่โทรเข้ามาหาเธอ โดยพยายามบังคับน้ำเสียงให้ฟังดูสดใส ใช้มือปาดน้ำตาที่เปรอะเปื้อนใบหน้าออกอย่างลวกๆ อุ้มอ่านหนังสือพิมพ์วันนี้หรือยัง มนตรีถาม ยัง มีข่าวอะไรหรอ อารยาย้อนถามเพื่อนด้วยความรู้สึกแปลกใจ ก็แม่เลขานุการของคุณยะน่ะสิ กลายเป็นนางเอกไปแล้วนะ มนตรีบอกเพื่อน เลขาของคุณยะ ก็กนกพรน่ะสิ เป็นนางเอก ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกนี่นา อารยาคิดตามคำบอกเล่าของผู้เป็นเพื่อนอย่างงงๆและสงสัย ถึงแม้ว่ากนกพรจะทำร้ายเธอ แต่อารยาก็มิได้นึกโกรธเคืองกนกพรหรอก เพราะว่าสาเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันคือผู้ชายหลายใจอย่างอารยะ ก็ดีสิ อารยามิได้รู้สึกแปลกใจที่กนกพรจะกลายเป็นนางเอก เพราะกนกพรออกจะสวยเสียขนาดนั้น จึงไม่น่าแปลกที่เธอจะได้เป็นนางเอก ความสวยของเธอคงจะไปสะดุดตาแมวมองคนไหนเข้าสักคนนะสิ อุ้มพูดอย่างนี้แสดงว่าอุ้มยังไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์แน่ๆเลย มนตรีคาดเดา อารยาครางตอบ อย่าว่าแต่อ่านหนังสือพิมพ์เลยในโต้งเอ้ย แค่เดินออกไปจากห้องนี้ฉันยังไปไม่ได้เลย แล้วนี่นายจะรู้ไหมเนี่ย นายโต้ง ว่าเพื่อนที่นายกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยเนี่ย กำลังนอนแอ้งแม้งอยู่ที่โรงพยาบาล อารยาคิดในใจ เออ แล้วนายจะรู้ได้ยังไงล่ะ เพราะว่าฉันไม่ได้บอกใครสักคน แม้แต่พ่อแม่และพี่ชาย อารยาคิดค้านความคิดของตัวเองขึ้นมาในใจอีกครั้ง ถ้าเป็นนางเอกละครก็ดีนะสิ แต่นี่เธอกลายเป็นนางเอกหนังโป๊นะสิ แถมมีประวัติแฉออกมาอีกนะ ว่าอาชีพหลักของเธอน่ะ เป็นเลขานุการ แต่ทว่ามีอาชีพเสริมเป็นนางทางโทรศัพท์ รับจ็อบไปทั่วเมืองเลยล่ะ ฟังได้เพียงแค่นี้ อารยาก็รู้สึกเนื้อตัวชาวูบขึ้นมาทันที สมองกำลังสับสน จึงทำให้เธอไม่ได้สนใจที่จะฟังประโยคต่อไปของผู้เป็นเพื่อน ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงที่เรียบร้อยอย่างกนกพรจะทำอาชีพอย่างนั้น แล้วที่กนกพรบอกว่าเธอเป็นภรรยาของอารยะล่ะ มันหมายความว่ายังไง หรือว่ากนกพรจะโกหกเธอ แล้วกนกพรจะทำอย่างนั้นไปทำไม เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ หัวคิ้วเรียวสวยของอารยาก็ขมวดมุ่นขึ้นมาทันทีทันใดอย่างสงสัย สมองน้อยๆของเธอกำลังครุ่นคิดอย่างหนัก อุ้ม อุ้ม เสียงเรียกของมนตรีทำให้อารยาหลุดจากภวังค์ความคิดของตัวเองอีกครั้ง ว่าไง อารยาคางตอบ ฟังโต้งอยู่หรือเปล่าเนี่ย มนตรีถาม เพราะอารยาเอาแต่เงียบ ไม่ยอมพูดอะไรสักคำ ทั้งๆที่เขาพูดไปเสียยืดยาว ฟังจะฟัง อารยารีบบอกเพื่อน อุ้ม แค่นี้ก่อนนะ พี่ต่ายโทรมาน่ะ ตั้งใจทำงานนะเพื่อนเลิฟ มนตรีบอกตัดบท เพราะพี่สาวของเขาโทรเข้ามา จ้ะ อารยารับคำก่อนจะวางสายลง และถึงแม้ว่าหญิงสาวจะวางสายจากผู้เป็นเพื่อนไปนานแล้ว แต่เธอก็ยังคงนั่งนิ่ง จมอยู่กับความคิดของตัวเองอย่างสับสน เธอจะทำยังไงกับเรื่องระหว่างเธอกับอารยะดีนะ เธอขอถอนหมั้นเขาก็ปฏิเสธ แถมยังจะเลื่อนงานแต่งงานให้เร็วขึ้นอีก เอาน่า ลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้ง เพราะ 2-3 วันมานี้ เขาเองก็ดีกับเธอมาก เอาอกเอาใจเธอทุกอย่าง เฝ้าดูแลเธอตลอดเวลา งานการไม่ยอมไปทำ ทั้งๆที่เธอเองก็ร้ายใส่เขาสารพัด 3 วันมานี้ เธอไม่ยอมที่จะมองหน้าหรือพูดจากับเขาเลยสักคำ เฮ้อ เอาน่ะยายอุ้ม ลองให้โอกาสพี่ยะดูอีกสักครั้ง ก็เธอรักเขาไปแล้วนี่ อารยาร้องบอกกับตัวเองในใจ